ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
จับเพื่อนเปลี่ยนผ้า
จับเพื่อนเปลี่ยนผ้า
แต่งตัวอเมริกันออกมาเป็น
ไม่กับบักนา
เมก
คือตอนนี้ภาพในหัวชัดมากเลยแต่เงินมันเจอจางเหลือเกิน
เครียดเหรอวะ
แต่งตัวให้ผู้หญิงไม่เป็นด้วยชีวิต
พันแปดพันแปด
ไม่น่าสนใจนะ
การต่อรองถือเป็นสิ่งที่สำคัญในการมาช้อปปิ้งครับ
เราโกงเลยเราโกงตรงเลยเราแต่งตัวไม่เก่งอยู่แล้ว
รายการนี้เป็น อี พี แรกเลยที่เราสามคนเนี่ยจะมาถ่ายกัน <laughs> มาแล้วรายการนี้มันทำอะไรบ้างเดนิส
มันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าเราจะไปสถานที่ที่หนึ่งเพื่อที่จะหาเสื้อผ้าเนี่ยเปลี่ยนกันให้เพื่อน
ใช่
อ่า
คือเราอ่ะไปเปลี่ยนให้อีกคนหนึ่งซึ่งจะเป็นใครก็ได้ในสามคนนี้
ใช่
คือเหมือนอยากเห็นว่าอีกคนนึงเนี่ยในลุคนี้มันจะเป็นยังไงนะ
อ่า
อ่าใช่
ซึ่งเราก็จะรับบทเป็นดีไซเนอร์
ดีไซเนอร์ทุกคน
เป็นสไตลิสต์
ทุกคนเป็นเป็น
นะ
<laughs> ทุกคนเป็นดีไซเนอร์แล้วก็เป็นนายแบบไปในตัว
อ๋อโอเค
ใช่เออ
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ตึกแดงนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราจะได้ชุดแบบไหน
ใช่
ใช่
แต่ก่อนอื่นเราจะต้องมาสุ่มกันก่อนว่า
ใช่
เราจะเป็นสไตลิสต์ให้ใคร
โอเค
ก็คือเราจะใช้วงล้อสุ่มแล้วก็ปล่อยฉุบว่าใครกดแล้วใครกดคนนั้นได้คนนี้
อ่ะเอาว่าเดี๋ยวเรามาสุ่มกัน
อ่ะคนกดได้ชื่อใครคนคนที่กดอ่ะแต่งตัวให้คนนั้นแล้วที่เหลือ
ก็
อ่ะโอเค
วนเอา
โอเคมา
โอเค
เออ
ไปยิงฉุบ
ยิงฉุบ ผมแพ้
อ่า
พี่พี่กด
อ่าแพ้กดเลยแล้วก็ได้
ผมกด
อ่าโอเค
อ่าเป็นแต่ให้จูเนียร์
จูเนียร์แต่งให้เดนิสแล้วเดนิสก็แต่งให้เฟย์
เออ
คือเราจะมีงบให้
ใช่
อ่า
เพื่อที่จะได้ควบคุมงบประมาณของเรา
ใช่
ซึ่งงบประมาณในการแต่งตัวหนึ่งครั้งเนี่ยสูงมาก
คนละสามพันไม่ใช่
คนละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ทั้งหมดสามพัน
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่นะคนละหนึ่งพัน
คนละหนึ่งพันอ่ะ
นะฮะเรามาดูกันว่าหนึ่งพันของแต่ละคนนะฮะจะออกมาเป็นอะไรบ้าง
อ่า
ครับผม
Let's go คือพี่จูนะฮะจะเป็นคนที่แต่งตัวสไตล์เดิมๆ
อืม
เพราะงั้นเราจะมาเปลี่ยนเขาบ้างพี่จูจะแต่งตัวนี่เสื้อเชิ้ตไม่ก็เสื้อยืดแล้วก็กางเกง
แบบทรงลุงอ่ะ
ใช่
<laughs> หมายถึงกางเกง
ใช่ซึ่งซึ่งเราจะมาลองเปลี่ยนให้แกมีเลยง
กางเกง
layer
อ่า
อ่า อยู่ก็มีความรู้ ส่วนของเดนิสเนี่ย เอาจริงๆไม่ค่อยเห็นน้องในเวอร์ชั่นปกติที่แบบออกไปข้างนอกได้เป็นสาวหวานสักเท่าไหร่เราอยากเห็นน้องในมุมนี้บ้างคือเป็นแค่ดนัยมาตลอดอะไรเงี้ย
อ่า
เราอยากเห็นน้องมุมอื่นบ้าง
ให้เป็นอะไร
สาวหวานสาวหวาน
เป็นสาวหวาน
สาวหวานบ้าง
งั้นเราไปดูกันเดนิสหวานเป็นยังไง
ใช่แล้วเรื่องนี้คิดว่าของคุณภาระเนี่ย
คือจริงๆพี่เฟย์เนี่ยเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแต่งตัวจัดอยู่ละ
จัดจ้านเหรอ
อ่ะ
จะ
จัดว่าดีว่างั้น
<laughs> จัดว่าดีเลย
จัดแต่ว่าทรงงก
ว่าไงว่างง
ไม่คือเขาเป็นคนที่แต่งตัวเยอะอยู่แล้วปกติอยาก
อ่า
อืม
จะลองให้เขาลองใส่เสื้อผ้าแบบว่า
น้อยบ้าง
น้อยชิ้นมั่ง
เสื้อกล้ามกางเกงใน
โอ้โห
อาจอาจจะ
น้อยไปหน่อยอันนั้น
อาจจะมีความเป็นวัยรุ่นเมกันเบาๆเพราะส่วนใหญ่พี่แต่งตัวเกาหลี
อ่า อ่า
อะไร
พอแต่งตัวอเมริกันออกมาเป็น
ไม่กับบักนา
เมก คือพี่จูจะไม่ค่อยแต่ง layer ใช่ป่ะ
เออ
ก็เลยลองคิดว่าจะเป็น layer แบบใดเป็น layer แบบแบบยีนทั้งตัวเหมือนพี่ท็อปแต่ง
อ่า
อ่ะ
แล้วมัน layer ไงนะเพราะมันดีทั้งตัว
คุณคุณ ก็ยีนทั้งตัวแล้วก็เป็นกล้ามข้างในไงอ่า
อ๋อกล้ามคือกล้ามพี่เลยอ่ะไม่มีแล้วนะมีแต่ไขมันแล้วนะตอนนี้
ใช่ไม่มีเลย ใช่เป็นอย่างนั้น อ่ะไปดูกันดีกว่าไป let's go
หวานพอยังหวานกี่โมงอ่ะ
เหมือนเหมือนมากเลยอ่ะ
เนี่ย หวานพอไหมทุกคน
ดีใจอ่ะ
ผมผมมีคอนเซ็ปต์ในหัวเดนิสใหม่ละ
อะไรอะ
โบฮีเมียน โอ้ ทรงแบบแต่งตัวให้เขาเหมือนแบบพี่อะนะ กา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 
ปามี่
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 อ่าจะแต่งตัวให้คล้ายๆพี่ปามี่มาก
อ่าแม่ชอบเลยเนี่ย
นี่ถ้าเป็นแบบนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามข้างในใช่ไหมอ่าแบบนี้ให้พี่จูใส่เสื้อกล้ามข้างในเพราะเขาไม่ค่อยใส่แบบนี้แล้วก็เป็นยีนส์ layer แบบนี้แต่ต้องเป็นยีนที่ เนื้อแข็งกว่านี้
ผมไปเจอร้านหนึ่งมีกระเป๋าน่ารักมากที่มันเหมาะกับลุคของพี่เฟรนราคาย่อมเยา นี่น่ารักมาก
เราเริ่มเปิดด้วยกระเป๋าก่อนเลยเหรอ
เล็งไว้ก่อน
เราเล็งไว้ก่อน
เพราะว่าผมมีภาพในหัวแล้วไง
คือตอนนี้ภาพในหัวชัดมากเลยแต่เงินมันเจอจางเหลือเกิน
พี่จูเคยใส่เอียมปะ
เคยชอบมากด้วยใส่ประจำเลยอย่าเปลี่ยนเลยให้เป็นลุคนี้
เอียมนี่ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะ พันแปดพันแปด
เฮ้ยน่าสนใจนะ
พันแปด จริงๆอยากให้พี่จูใส่เป็นยีน ซึ่งยีนอ่ะจะราคาค่อนข้างแรงเพราะงั้นต้องปรับเปลี่ยนนิดหน่อยอาจจะไม่ใช่ยีนละกางเกงอ่ะยีนได้แต่ต้องคิดก่อนว่าถ้าเป็นกางเกงยีนเนี่ยเราจะ layer อะไรได้บ้าง
พอดีว่าเสื้อผ้าของสองคนนั้นอะค่อนข้างหายากค่ะเพราะว่าเขาไหล่กว้างแล้วก็ตัวใหญ่เป็นยักษ์ แต่ตอนนี้เรากำลังพยายามหาเสื้อหนังที่ราคาโอ้โหตัวนี้แค่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถูกมาก ตัวเล็กเกินไปอะทำไมต้องตัวใหญ่อะทำไมต้องไหล่กว้างอะ
ฮะ เพราะว่าพอดีผมเป็นคนที่มีสรีระ figure เหมือนหุ่นนายแบบ
แบบอะไร นายแบบอะไร
แบบนู้น
เฮ้ยตัวนี้สวย
ใช่สวยแต่พี่เฟนน่าจะใส่ไม่ได้อ่ะคือเขาแบบตัวใหญ่มากแล้วไหล่กว้างมากทุกคนทุกคนไม่มีทางจินตนาการไหล่ของเขาได้ เครียดเหรอวะ คือหาใส่เองแล้วใช่
ไม่ <laughs> ผมว่าผมกับพี่จูอะต่างกันไม่เยอะไง
โอเคไซส์ประมาณนี้ได้อยู่ เฮ้ยเฟี้ยวเหมือนกันนะโอเคผมได้แล้วแหละว่าผมจะเลือกร้านนี้แต่เดี๋ยวรอไปเซอร์ไพรส์กันดีกว่าว่า ออกมาจะเป็นแบบไหน ไม่หวานแล้วโบฮีเมียนเลย งบมีเท่านี้ไม่ต้องหวานแล้วตอนนี้
จดไว้ก่อนสี่ร้อย ตอนแรกเราจะหาเป็น layer ยีนใช่ปะ แต่ดูจากงบมันไม่น่าถึงละคือตอนแรกคิดว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตข้างในตอนนี้เป็นเสื้อยืด ไปดูกันครับ
ตายแล้วเรียกน้องคนสวยหันตลอดเลย
หันตลอดเลยอะน้องคนสวย
แต่หนูว่าตัวเนี้ยมันน่ารักมากเลยนะ ถ้าพี่เฟนแบบใส่ได้อะ
ผมได้แล้วนะแจ็คเก็ตนอก ได้แล้วนะจ๊ะ
ราคาย่อมเยาวปะเนี่ย
ย่อมยาวดีใส่ได้แน่นอนพี่จูเดี๋ยวเราไป match กับข้างใน
แต่งตัวให้ผู้หญิงไม่เป็นด้วยชีวิต เนี่ยพี่แบบ
คือเขาทำมาเกิน
เอ้า
เขาให้หนูเกินมาร้อยหนึ่งวะ หรือเปล่า
เท่าไหร่มันเท่าไหร่
สี่ร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยแปดสิบ
ต้องเอากลับไปคืนเขาวะ พี่คะ พี่ทอนเงินหนูเกินมาร้อยหนึ่งอะ ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่เป็นไง คนดีแห่งสังคม สังคมต้องการคนแบบนี้ แล้วคือหนูเหลือห้าร้อยยี่สิบหนูซื้ออะไรได้ หนูซื้อเสื้อไปแล้ว แพงมาก นี่กางเกงสามร้อยห้าสิบบาท เทป่ะเทป่ะ
ขาสั้นเหรอ
คือทรงจอร์จอะ
จอร์จไม่เคยใส่เลย
ต้องดูว่าพี่อะใส่ได้ไหม
เดี๋ยวเราเหลือ
ขอบคุณครับ
กางเกงยีนส์ขายาวกับเสื้อยืด คือดันอยากได้ layer ไงมันก็เลยจะมีความแพงนิดนึงเพราะงั้นเราเราจะไปดูร้านนู้นกัน
สี่ร้อยเก้าสิบค่ะ
ลดได้ไหม
สี่ห้า
สี่ถ้วน
เดี๋ยวนะ โอเคค่ะ
โอเค การต่อรองถือเป็นสิ่งที่สำคัญในการมาช้อปปิ้ง พี่จูสูงกว่าเราเนี้ยเราใส่มันจะกองใช่ไหมว่าพี่จูสูงกว่าก็น่าจะน่าได้เนาะ ถ้าตัวนี้กลัวมันเต๋อไง เอาละตัวนี้ละ
นี่ เรียบร้อย เซตจะเป็นประมาณนี้ มีสร้อยด้วยนี่ ทั้งหมด หนึ่งพันสามสิบ บาท แต่เขาลดให้ <laughs> เหลือ หนึ่งพันถ้วนทรงแบบโบฮีเมียนนะครับผม นี่น่าจะเหมาะกับเดนิสอยู่ น่าจะเข้ากันอยู่ ผมจ่ายเงินเลยแล้วกันนะครับ ผมว่าเดนิสชอบแน่นอน ฝีมือการแต่งตัวของของพี่ครับ <laughs> ช่วยแต่เราโกงเลย เราโกงตรงเลย เราแต่งตัวไม่เก่งอยู่แล้ว เราโกงเลย เทปแรก อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดนิสแต่งออกมาจะเป็นยังไงนะจ๊ะ
อุ้ยในไทยสี่สิบบาท ปาไปแล้ว ป้ามูมาก ผมว่ามันแฟร์ไปปะ
มันไม่
มันแฟร์จัดเลยนะ
แชร์ไปหน่อยอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ มีม่วงใช่ปะ เอาตัวนี้แหละครับพี่ <laughs> เอ้ยผมว่าใส่เสื้อเสื้อยืดอีกครับตัวอ่ะร้อย
layer อีกเหรอ พอแล้วมั้ง รอเลย
เอ้ยมีสักเทปหนึ่งเราไปแบบ personal color ไหม
เอ้ย
อาจจะควรนิดนึง
อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะลูกค้าท่านไหนฮะ
สนใจเข้าได้นะจ๊ะ
<laughs> สนใจนะครับเข้ามาได้เลยเข้าติดต่อที่เมลนี้นะฮะที่ขึ้นข้างล่างนี้เลย
อ่านั่นแหละ
เราได้มาแล้วนี่เป็น
นะ ดูปริมาณ หนึ่งพัน บาทของแต่ละคน
หนึ่งพัน บาทของพี่จูครับผม
นี่หนึ่งพันบาทของพีรกิจครับผม
หนึ่งพัน บาทของเดนิสทำไมมันกระจ้อยลอยที่สุดเลยอ่ะพวกคุณไปซื้อยังไง
เสื้อผ้าผู้หญิงมันแพง
อ่ะ
มีเหตุผลไปดูกันครับว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไง
มีเหตุผล
คือมี่มีความรู้สึกว่า
อันนี้ in character กับชุด
In character เราอธิบายดีกว่าให้สไตลิสต์อธิบาย
อ่าสไตลิสต์โอเค
อ่ะคุณก่อนเลยคุณซื้อเสร็จคนแรกเลย
เออ
อ๋อโอเคผมอธิบายชุดนี้ก่อนเลยว่าผมรู้สึกว่าไม่เคยเห็นน้องแต่งตัวแบบเออโบฮีเมียนยิปซ
อืมี
ทรงประมาณเนี้ย
ซึ่งคุณได้มาทั้งหมดกี่อย่าง
มีสร้อย
มีสร้อยมีเสื้อกางเกง <laughs> กระโปรง
สร้อยเสื้อโปรง อ่า <laughs> เป็นแบบโบฮีเมียน
เป็นโบฮีเมียน
อ่าของผมคุณ
อ่าของของคุณคือเราตั้งใจมาในแนวอเมริกันที่หนูถนัดอยู่แล้วแต่ไม่ค่อยเห็นพี่ใส่
อ่า ก็จะเป็น
คือกางเกงทรงจอร์จ
คุณจอช
ใช่แล้วก็มีอันนี้เป็นเสื้อแนวแบบเมืองหนาวอ่ะ
เอาแบบ winter
ใช่แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยคือเนคไท
เนคไทแบบ
กรามู
กราโม
อ๋ออ๋อ
รู้สึกว่ามันเท่
มันเข้ากันส่วนของพี่จูเนี่ยคือตอนแรกที่บอกไงว่าเราอยากได้
ผมเป็นยังไงนะ
layer
อ่าฮะ
อยากได้ความเป็นหนุ่มมาดแบบเข้มๆอยากได้แบบพี่ท็อปแต่ว่าตอนแรกเนี่ยจะเป็นแบบแจ็คเก็ตยีน
พี่ท็อปทศพล
อืม
แต่เรามีงบไม่ถึง <laughs> เพราะงั้นเราเริ่มจากแจ็คเก็ตก่อน
อ่าเริ่มจากจากแกก่อน
คือยังไงมันยีนกางเกงอยู่แล้ว
อ่า
เราเริ่มจากแจ็คเก็ตปุ๊บพอแจ็คเก็ตเป็นสีม่วงเข้มปุ๊บ
อืม
อ่า
อื่นๆค่อยๆตามมา
อ๋อ
อ่าเข็มขัดมาตามมาเป็นสีม่วงนิดนึง
ครับ
แล้วก็อันนี้
ม่วงเหรอ
ม่วงเบาๆน้ำตาล
สับสนตาหรือเปล่า
น้ำตาลน้ำตาล
มันซิงค์อ่ะเนี่ย
แล้วก็แล้วก็เป็นอันนี้ซิงค์กับแว่น
อ่า แล้วก็
แล้วก็สุดท้าย ยี่สิบ บาทเป็นกระเป๋า
ใส่กระเป๋า
ต่อต่อเส้นสาม
กระเป๋าแม่
ใช่
ใช่หรือสะพายแบบนี้ได้ใช่
คือเป็นได้หมด
เป็นเจล
เป็นเจฮะ
ไม่ดี
ไม่จีเท่าไหร่
อ่ะเราเราต้องไงนะ ให้คะแนนกันเหรอ
เราให้ถามคนดูดีกว่า
ถามคนดู
ชอบเบอร์ไหน
อันไหนเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับเบอร์สองเบอร์สาม
ครับผม
อ่าสไตลิสต์คนไหนเก่งที่สุด
ชอบชุดไหนพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับพิมพ์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมานะครับผม
อ่าโอเค
แล้วแล้วเราชอบกันเองไหมตอนเนี้ย
ผมว่าเอ้ยผมผมชอบนะ เพราะว่าไม่เคยแต่งสไตล์นี้
อ่า
อืม
ตอนแรกตอนแต่งออกมาอยู่ในห้องน้ำอะคิดว่ามันจะได้เหรอแต่พอเดินออกมาส่องกระจกปุ๊บเฮ้ย
เอ้ย
วัยรุ่น
ก็ได้อยู่นะ
ก็ได้อยู่นะ
แล้วที่หวั่นที่สุดคือของพี่จู ผมไม่เคยเห็นเลย
ใช่
ภาพนี้แล้วแบบว่าพี่จูไม่จะได้วะพอเดินออกมาเฮ้ย
ผมเดินมาเอ้ยเห็นกระจก
ได้อยู่นี่หว่า
โดนแน่ๆโดนแน่ๆโดนทืบแน่
โดนแน่ๆโดนอะไร
ทรงแบบใช่
ๆตรงนี้เดินไปเดินมานี่โดนแน่
โดนแน่
ส่วนชุดนี้ก็จริงๆปกติเวลาไปเที่ยวอะไรที่มันแบบเป็นทะเลหรือที่ไปเหนือหนูก็เคยใส่แบบนี้แต่อาจจะไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่
อ้าวเหรอ
ๆไม่ค่อยได้ลงไม่ค่อยได้ลง
เพราะว่าเราแบบเป็นคนที่ติดเท่
เราติดเท่แกประมาณนี้นะครับผมสำหรับรายการ
ๆรายการจับเพื่อนแก้ผ้า
จับเพื่อนเปลี่ยนผ้า
จับเพื่อนเปลี่ยนผ้า อี พี แรกนะ
อี พี แรกนะครับ ก็อาจจะกุ๊กกุ๊กกักกัก
เออ
ก็ถ้าถ้าสมมติว่าอยากให้ปรับแก้ตรงไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้หรือว่าถ้าใครอยากให้ไปแบบที่ไหนไปช็อปที่ไหน
ใช่
ก็บอกกันได้คอมเมนต์บอกกัน
หรือจะมีสปงสปอนเซอร์เข้ามาอยากให้แบบไปลองชุดที่ร้านไหนอะไรเงี้ยบอกได้เพราะว่าแบบเออเปลืองตังค์มากเลย
ครับผมแล้วก็ก็เราก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ
ประมาณนี้ไปก่อน
อี พี หนึ่งของเราก็รอติดตาม อี พี หน้าครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย